เหมือนปลาฉลามอ่ะเกิดมามันก็ว่ายน้ำได้ ก็เหมือนผมอ่ะเกิดมาก็ทำอาหารได้ เพียวต้องเอาหนักๆ
คุณกล้าเจอกับผมไหมขอแค่อาหารจานเดียว
อ๋อ กลัวแล้วครับ ไม่ตั้งแต่แรกผมยังไม่รู้เลยเขาชื่อเพียวผมนึกว่าเด็กที่ไหนเพียวต้องเอาหนักๆเลยผมเห็นอยู่ในครัวแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนั้น ผมไม่ได้ทำอะไรเหมือนกัน ไหว
Easy
ทั้งหมดนั่นแหละไม่ยากมาก30มั้งครับ30จำไม่ได้สักอันอะ happy ทำให้แม่ชิมพวกไข่แล้วก็เบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายแบบนี้ผมส่วนมากผมก็ไม่ได้กินอยู่แล้วผมก็เอาไปให้แม่ ชิมกับทุกอย่าง
ที่มาเรียนนี่ได้4เมนูครับแต่ถ้าอยู่ที่บ้านก็ทำประมาณ30กว่าเมนู30-40ครับ
ก็เขาเรียนกับอาจารย์เจมส์ easy อยู่แล้วไง เป็นคนที่มีระเบียบมากแบบนี้ก็ต้องเป็นระเบียบหน่อย เรียบร้อยกระโดดด่า ตักเตือนฝึกให้เก่งขึ้น
ไม่ครับไม่เหลือ อุ้ยเหลือเฟือหมายถึงคนที่มาทำหลังเราอ่ะได้ขาดเหลือเฟือ
เตรียมใจแล้วครับเตรียมใจเตรียมตัว
เต็มตัวตก
แต่ว่า ไม่ชมอ่ะโอ้แบบนี้เรียบร้อยมันต้องชมก่อนเอาใหม่คัด ได้ เพราะเชฟสอนมาดี
THCL นะครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ผมจับมือเพื่อมารยาทนะ
คุณกล้าเจอกับผมไหมขอแค่อาหารจานเดียว
อ๋อ กลัวแล้วครับ Pork chop ครับเสิร์ฟดาวล้อม จาก THCL มาได้ที่นี่สวัสดีครับ เหมือนปลาฉลามอ่ะเกิดมามันก็ว่ายน้ำได้ ก็เหมือนผมอ่ะเกิดมาก็ทำอาหารได้ ก็ค่อยๆเรียนนะครับก็ถ้าเกิดอยากจะทำเก่งแบบนี้ก็ต้องมาที่ Westernculinary อยู่ที่ THCL นะครับใครอยากมาทำเวิร์กช็อปแบบนี้ก็ มาที่นี่ได้เลยนะคะ